ポカリスエット。
เอาละครับทุกคนวันนี้สปอนเซอร์ของเรามาใหม่เป็นทางด้านของ Over Top Up ครับมี 2 โปรโมชั่นให้ทุกคนเลือก ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะเติมถูกกว่าราคาจริงนะจาก 3,000 กว่าบาทเนี่ยก็เหลือเพียง 2,800 บาท ถ้าหากว่าอยากจะได้ 4,935 คูปอง แต่ถ้ามีคูณ 2 ก็จะได้แถมไปอีก 4,935 นะครับ และทีนี้ถ้าหากว่าโปรถูกๆร้อนๆทางขวาเนี่ยเป็นโปรสุดคุ้ม ทุกคนก็ดูเอาครับว่าอยากจะได้คูปองอะไรนะครับ จะคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ Over Top Up ด้านล่างทางขวาเลยครับผม สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับ Slam Dunk Mobile ครับ วันนี้จะเป็นการอัดคลิปแบบเวลาเล่นสดอ่ะผมบางทีผมไม่สะดวกเปิดกล้องแล้วผมเห็นว่าทุกคนชอบดูคลิปเล่นสดกัน ผมก็เลยอัดแบบปิดกล้องมาให้แบบพี่บอยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็น่าจะดูได้นะ แล้วก็ ก็คือแต่ผมจะมาเปิดกล้องสวัสดีทุกคนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะได้เห็นผมเล่นแบบไม่ต้องดู replay บ่อยมากครับ ถ้าไม่สะดวกจริงก็คงจะเป็น replay แต่นี้ เราจะมาไต่ rank แบบอัดสดให้ดูแทบจะตลอด แม้ว่าผมจะไม่ได้มีไลฟ์ให้ทุกคนดู แต่ว่าทุกคนจะดูในคลิปได้เสมอนะครับ ก็ไปดูกันครับว่าเกมแต่ละเกมมันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ไปครับ เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับทุกคนผมเลือกอาคางิมาเขามีเซนโดกับ มากิมาช่วยผมนะครับ ก็เรียกได้ว่า เกมนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะครับ ทีมตรงข้ามมี3แต้มแล้วก็มี ซากุระงิลูคาว่าเอาเป็นว่าปิดตามตำแหน่ง แต่ที่น่ากลัวคือเขามี3แต้มครับ ต้องไปลุ้นว่ามากิเนี่ยจะตบจินได้หรือเปล่านะถ้าตินมากิตบจินได้ปุ๊บเนี่ย ก็สบายนะเพราะว่า เซนโดกับผมเนี่ยก็น่าจะช่วยกันตบ 1-2 ลูคาว่าได้นะครับมาดูกันนะว่าเกมนี้ยังไง เป็นครั้งแรกที่ผมอัดแบบไม่เปิดกล้องดูนะครับ มาดูว่า ทุกคนจะรู้สึกแปลกๆไหมแต่มันก็เห็นเต็มจอดีนะ มา let's go จำบอลไม่พลาดนะครับทุกคน มาดูว่าผมจะยังไง มากิ โอ้ยทำไกลมากเลยอ่ะผมนึกว่าสุดระยะแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่ครับทุกคน บินหายไปเลยลูกนี้มากิเอ้าโดนหลอกจนได้ครับผมว่าแล้วเนี่ยแหละครับทุกคนสิ่งที่กลัวนะครับ สิ่งที่กลัวก็คือโดนจินยิง3เนี่ยแหละครับ แต่ถ้าไม่โดนคือถ้าเราเล่นเกมรับได้อะผมว่าชนะไม่ยากครับ เอาละมา รู้เขาว่าโอ้โหถ้าเขาใช้อันติมากิแบบนี้ ก็ตามสบายครับตามสบายเลย มันก็ไม่ทัน ส่งไปส่งมาอยู่ผมรอหลอกใช้ท่าอยู่นะครับ หลอกใช้ท่าอยู่ครับ เซนโดโอ้โหตายแล้วท่าเลมีตั้งเยอะเพราะคุณลุ้นช่อง ใช้เลธรรมดาครับโอ้โหแล้วเขาอยู่2คน แม่เซนโดของเรา แล้วมากิไปยิงสดซะแล้วโอ้โหแต่ละคนครับซากุ จะทำยังไงอะทุกคนเล่นกันแบบนี้ครับโอ้โห ยังไงครับเซนโดมากิเซนโดเฟดโล่งนะลูกนี้
面白い。
<laughs> รู้เขาว่าดังหนึ่งครับไม่ลง
決めてやる。
โอ้ผมจะเข้าไปช่วยบอลมันตกทางฝั่งนู้นรู้เขาว่าจับยัดห่วงอย่างเท่ครับ นะ เซนโด ผมว่าผมจะ มากิหลอกเสร็จ ผมก็ขอบอลรอไว้ครับเดี๋ยว <laughs> หลอกส่งสักใกล้มันก็ไม่ติดสิเพราะคุณเอาละยังโดนนำอยู่ทุกคน ต้องเอาจินให้อยู่นะมากิ ผมขอตบหน่อยแล้วกันนะครับรู้เขาว่า จินยิงเร็ว สวย ถึง ขอโดดหลอกซะหน่อยโดนหนึ่งหลายทีแล้วนะ เอาล่ะ10นี่ยังไม่นำเลยนะทุกคนขนาดว่าเราพยายามเล่นเกมรับดีๆนะครับ รู้เขาว่า จินจะหลอกมากิ โอ้ โดนสกรีนครับผมก็ไปช่วยไม่ทันนะครับ เรียกว่าซากุกับจินเข้าขากันเหลือเกินนะครับ เซนโดดังมาก่อนตอนนี้ขาด2แต้มนะครับแหม ขาด2แต้ม
まぐれがあるか。
ดูเขาว่ายังคงใช้อันติมากิที่แบบว่ามัน firm แต้มง่ายๆนะมันก็ ดีครับ confirm แต้มง่ายๆ ผมจะขอบอลอยู่เซนโดยังคง dunk หนึ่งต่อไปครับ หลอกซากุได้อยู่เขายังไม่เดา2นะ เขายังเดา2อยู่ไม่เดา1แล้วมากิโดนหลอกลูกนี้เซนโดมาช่วยได้ดีครับ
決めてやる。
ผมจะ rebound กับซากุแต่รู้เขาว่าแหวกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับโอ้โห คือผมกับซากุแย่งกัน rebound ยังแย่งไม่ได้ครับแล้วเป็นรู้เขาว่า <laughs> เซนโด หลอกอยู่ครับลอกล่ออยู่ลอกล่ออยู่โดนตบไหม ไม่โดนอะไรครับบอลไปอย่างนี้ผม rebound ถึงเฉยครับด้วยความเป็นอาคางิ เซนโดผมพยายามจะให้เซนโดกับ มากิเล่นแล้วลูกนี้เล2ครับซากุโดนลอยครั้งหนึ่งเขาพยายามเดาแล้วทุกคนแต่ว่ามันเป็นเล2นะไม่ได้เล1ดูเขาว่ายิงโอ้จินไม่โล่งนะทุกคนเอาแล้วครับลูกนี้ตาผมบ้าง มากิ หลอกจ่ายไปเซนโดเซนโด dunk หนึ่งครับสวยงามทุกคนตีเสมอได้แล้ว แต่อย่าลืมนะคือมันยังไม่มี ulti เลยจินยังไม่ได้ ulti เลยครับเราไม่มีใครปิดลูกเขาว่าเลยลูกนี้ โอ้โหตายแล้ว เกมนี้พวกเราก็เอาจริงเกมรับไม่ค่อยดีนะใช่ไหม เกมรับไม่ค่อยดี เซนโดว่าไงครับหักขาได้แล้วเล2ซากุเดาถูกรอบนี้ มากิเซตไป เซนโด dunk เลยเอาเดากันไปครับเดี๋ยว1เดี๋ยว2นะ จัดไปเสมออีกแล้วจินว่ายังไง จิน
上等だ。
โอ้เซนโดสวย ดูเขาว่าหลอกหนึ่งครับ มากิเข้าไปกวนได้เยี่ยมมาก เซนโดช่วยผม rebound ซะด้วยครับ มากิจะจี้เข้าไป เลครับหักขาได้เอาแล้วนำแล้วทุกคน2แต้มครับ นำ2แต้มแล้ว กันจินดีๆโอ้โหไปไม่ทันนะครับเนี่ยเอ้า
決めてやる。
แต่รู้เขาว่าเขาแบบว่าถ้าจับยัดห่วงนี่มันเท่เหลือเกินนะ เข้าไปไม่ทันนี่เสร็จรู้เขาว่าหมดนะครับเอามากิไปฝืนยิงลูกนี้ใครจะไปทันแล้วครับไปเร็วมาก รู้เขาว่าใช้มากิยิงอีกนะครับแม่มากิเขา
まぐれがあるか。
ฝืนเล่นเองมากไปหน่อยครับคือเพื่อนยังไม่เข้าไปเลยครับ
これが王者の実力。
3 แต้มหรือเปล่าสวยช็อตนี้ทำดีนะ ที่เหลือก็ต้องวัดกันที่ว่าจินจะยิง ulti แล้วมากิจะตบได้ไหมด้วยครับ ลูกเขาว่าโอ้สวยมาก ผมไม่พลาดอยู่แล้วครับจัดให้แบบนี้ แล้วมากิทำไงครับหักขา หักขา เอาให้ได้ครับมากิโอ้โห
上等だ。
เอาแล้วหักได้จริงครับ
これが王者の実力。
แม่ ลูกนี้เรียกได้ว่าความเก่านะถึงเขาจะอยากเล่นเองแต่เขาทำได้อย่างที่อยากครับ จินผมขอตบเลยครับอาคางิมีสกิลตบอย่างนี้
待ちくたびれましたよ。
เรารออยู่แล้วแล้วแหมรู้เขาว่าสติแตกไปยิงครับ เซนโด ดังสดเข้าไปเลยแล้วเพื่อนถึงยืนนิ่งแล้วครับรู้เขาว่าเล่นแบบนี้ โอ้โห รู้เขาว่าก็ยังไม่เลิกเขายังยิงเพื่อนเซ็งกันหมดแล้วครับตอนนี้ จริงๆก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเกมนี้ แต่แบบว่าเอ้า จินยิงก็ยังโดนตบอีกผมขอลองยิงสักหน่อยเรียบร้อย โอ้โห จบไปครับทุกคนกับเกมนี้ <coughs> ก็ อย่างที่บอกทุกคนคือ เหลือแค่เกมรับอย่างเดียวเท่านั้นครับ ถ้าหากว่าเกมรับอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม คือ อันติจินผมก็ไปช่วยตบนะครับพอจินยิงไม่ได้ปุ๊บมันก็เหลือแค่ 1-2 จากลูคาว่าแต่ต้องยอมรับนะ ว่าลูคาว่าเขา rebound ดีจริงๆนะครับรีไป3นี่จับยัดห่วงเท่าผมเลยฮะ ส่วน สำหรับผมผมพอใจกับฟอร์มตัวเองนะครับแล้วก็เซนโดก็ช่วยตบตอนท้ายไปหลายเกมมากินี่ตอนแรกเหมือนแปลกๆ <laughs> แต่ว่าก็ไปหักขาแล้วยิง3ได้เฉยเลยนะครับก็ถือว่าชื่นชมกันไปครับเอาล่ะไปดูเกมต่อไปดีกว่า เฮ้ยเกม2เริ่มแล้วทุกคนเกมนี้มาตั้งให้ดูหน่อยตอนเลือกตัวครับก็แม่มันก็แปลกๆนะที่ไม่มีหน้าผมโชว์นะครับแต่ว่ามันสะอาดดีโชว์ตั้งแต่ตอนต้นเกมนะแล้วก็ ระหว่างเกมก็ปิดกล้องนะครับสะอาดดีทุกคนว่าไหม ครับเอาล่ะ ไม่รู้ว่าทีมเราจะเล่นอะไรเจอลูคาว่ามาแบบนี้ ทีมเราจะเล่นเซนเตอร์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเล่นซากุนะครับอีกคนนึงก็เลือกไปก่อนเลย นะ ผมขี้เกียจเล่นตัวเซนเตอร์แล้วนะครับ ก็เล่นอาคางิไปแล้วคลิปก่อน คลิปนี้ผมอยากเล่นตัวอื่นบ้างครับ ก็ <coughs> เจอลูคาว่ามิยางิ ฟุกุดะ rebound ดีใช่ไหม ลูคาว่าตบ1ตบ2มิยางิอาจจะต้อง ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกขอโทษเลือกไม่ทันก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าผมจะ จัดฟูจิมะไหมนะครับ จัดฟูจิมะก็แล้วกัน นะถ้าฟุกุดะเล่นนะผมเล่นฟูจิมะก็ได้ก็จะได้มี point guard ดูผมในแบบ point guard บ้างแล้วกันนะครับฟูจิมะผมชุดกลางชุด3แต้มนะแล้วก็จัมนะครับเป็นแบบว่าตั้งรับคล่องแคล่วราชาดวลเดี่ยว swingman นะครับยิง2ได้ steal ได้แล้วก็ ยิง3แต้มได้ด้วยเรียกว่าโอ้จับฉายนะครับแต่ก็เอามาเพื่อจะได้เซตบอลให้ฟุกุดะหรือไม่ก็ช่วยเก็บซากุช่วยดึงมิยางิออกไปจากฟุกุดะนะครับ ให้มิยางินั้นมาดูกันกับผมแล้วก็ลูคาว่าเนี่ย ไปคู่กับฟุกุดะนะเขาจะได้ไปตบ1ตบ2กันนะครับพวกเราดึงตัว steal ที่มันทำให้ฟุกุดะนั้นไม่กล้าถือบอลนานออกมานะครับอันนี้ก็เป็นความคิดของผมนะที่เลือกตัวมาแบบนี้นะ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ comp นี้ที่ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะคว้าชัยชนะได้หรือเปล่านะครับ มา จำบอลมันนะจ๊ะซากุระงิ จำไม่ได้นะผมไปตามปิด มิยางิก่อนนะครับแล้วลูคาว่าดังหนึ่งสดๆเข้าไปครับโอ้โห เริ่มเกมมาก็โดนซะแล้ว ฟุกุดะผมดึงมิยางิมาแล้วฟุกุดะหยอดลูกนี้ไม่เป็นไรครับซากุระงิ ฟุกุดะต่อ หลอกให้ฟุกุดะแล้วฟุกุดะเลหนึ่งหยอดเข้าไปนะครับ ผมพยายามดึงมิยางิมาถ้าหากว่าล่อให้เขาตบก่อนมันจะไม่โดน steal ไง มิยางิชึบปั๊บปึ๊บ โอ้โหลูกนี้คางิดังสดไปซากุ stun ไปแล้วครับ คนมิยางิได้แล้วนะครับ แล้ว
上等だ。
มิจะปั๊บปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมพอมิยางิมาอยู่กับผมปุ๊บฟุกุดะก็เล่นได้สะดวกทางขึ้นครับ เอาเรามาเล่นแบบนี้ ซากุตบไม่ได้ครับ
まぐれがあるか。
แล้วฟุก ดูว่า เล่นหวานเจี๊ยบไป แล้วเนี่ยครับพอมิยางิมา steal ผมฟุกุดะก็โล่งๆครับเนี่ยเป็นการเลือกตัวแบบสไตล์ point guard ครับ ผมก็อยากเล่นอยู่ point guard แล้วขอล้วงหน่อยละกัน ยิงมาลูกนี้มิยางิหลอกนะหลอกมา เลแล้วซากุตบได้สวย ตบได้สวยโอ้โห ระวังครับระวังมิยางิแล้วผมโล่งแล้วไม่ลง ซากุฝากด้วยครับ เลเลยโดนตบอีก ขอโทษเลยนะพี่น้อง โอ้โห ลิง3ไม่ลงครับทางด้านฟูจิมะไกลเกินไปหรือเปล่า สกรีนสวยแล้วนะครับแล้วฟุกุดะโอ้โหลูกใจร้อนไปนิดนึงครับ เขารู้นะก็โดน steal บ้างครับผมพยายามจะ steal แล้วเรียบร้อยครับ ฟุกุดะโล่งๆนั่นแหละพี่น้องหวานเจี๊ยบเอ้ยไม่ลงโอ้โหตายแล้ว เหตุสวยจริงๆครับ โอ้สวยจริงๆครับฟุกุดะยิงโล่ไม่ลงผมก็ไป steal มาให้แล้วนะ โล่งไหมไม่โล่งครับโอ้ my god สวยแล้วครับ พยายามจะยิง
まぐれがある。なめんなよ。
โอ้แล้วก็ว่าก็ไปได้ด้วยครับ
全国ナンバーワンだ。
เรียบร้อยผมขอ ulti ก่อนนะครับลูกนี้ ต้องการแสงเขียวปาฏิหาริย์นะครับ มีอย่างงี้ ล้วง เอาละซากุลีหน่อย ไม่ลงหรอกครับสวยซากุจัดไป ฟุกุดะ ดังสวยงามครับผมต้องการ assist อยู่เหมือนกัน เอาล่ะแสงเขียวปาฏิหาริย์เราก็ยังทำงานไม่เสร็จนะครับ เล่นมาซากุเอ้ย เรียบร้อยสวย จัดไปฟุกุดะ ไม่ลง โอ้โหนึกว่าลูกสแต็กครับ ล้วง ล้วงล้วง รู้เขาว่ายิงไม่ลงครับโอ้ลงแล้วทุกคนผมต้องการให้อันติทำงานนะครับ แต่ทำไม่สำเร็จนะเมื่อกี้ เลเบี้ยวอีกต่างหากไม่เป็นไรครับได้อยู่ เฮ้ยลงไม่ลงโอ้โห
勝負してやるよ。
ตายแล้วทีมเราเรียกว่าซวยนะครับผมยิงโล่งไม่ลงนะทุกคน เกมดำเนินมาถึงนาที1นาทีกว่าแล้ว
まぐれがあるか。
แล้วโหรู้เขาว่าดังลูกนี้ <coughs> มันจ้าเหลือเกินครับ เรียบร้อยฟุกุดะมาขอบอลท่านี้ชอบเหลือเกินท่ามันเท่ครับ ขาด2แต้มเหรอทุกคน โอ้โห
なめんなよ。
ผมพยายามไปรอ2ช่วยแล้ว <laughs> เอาไงดีครับ อากุ สวยมาก ผมก็ assist เอาหวัง ulti อีกรอบนะซึ่งก็น่าจะได้เร็วๆนี้ครับ
まぐれがあるか。
ถ้ามันเร็วปี๊ดป๊าดจริง
絶対勝つんだ。
<coughs> หักมิยางิก็ยากมากครับ
交代は嫌だ。
แล้วโดนรู้เขาว่า steal <laughs> ป๊อปโอ้โหฟุกุดะอย่างที่บอกครับ คือถ้ามันไปติด stun มันจะเป็นอย่างนี้เหตุผลที่ผมเลือกมิยางิมานะครับ
ボールくれ、早く。
แต่ทีนี้เมื่อกี้ผมก็เหมือนจะว่าง3แต้มนะ เอาล่ะ ผมต้องรีบแล้วครับ โอ้โหสองไม่ลงครับเอา
俺の勝ちだ。さあ、一本だ。行くぞ。ボールくれ、早く。天才。
เทนไซครับ ผม ulti ฮากุ ulti เรียกว่า2แต้มเองนะทุกคน เอาจริงๆแล้วมันก็น่าลุ้นอยู่ครับแล้วผมขอจ้วงหน่อยเลยแล้วกันนะครับ
上等だ。しつこい。
โอ้โหฟุกุดะไปใจร้อนอีกแล้วลูกนี้
まぐれがある。なめんなよ。
โอ้โห แต่ก็ต้องชมอาคางิเขานะ ที่แบบว่า
全国ナンバーワンだ。
สติดีครับ แล้วผมแสงเขียวปฏิหารทำงานขอรีบยิงเร็วเลยครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการทำเกมนะ สวยเหมือนจะฝืนนะ แต่ว่าฟุกุดะยังตบไม่ได้ครับ โอ้ my gosh
てめえ。
หลอกให้ฟุกุดะครับ โอ้โหฟุกุดะส่งให้ซากุเทนไซ เราต้องการ turnover ทุกคนเกมนี้มันจริงๆครับ จะชนะแพ้ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าต้องเอาแล้วครับ
まぐれがある。上等だ。
สวยฟุกุดะเก็บได้ หลอกซากุให้ฟุกุดะแล้วโดนตัวตัวกับอาคังงิอาคังงิตบไม่ได้แล้วเรียบร้อยหวานเจี๊ยบแล้ว
勝負してやるよ。褒めてくれ。
ตอนนี้เวลาเหลือ 15 วิสกอร์เท่ากันแสงเขียวปฏิหารแสงแดงฟุกุ มิยางิแต่ผมขอแล้วแล้วกันนะครับทุกคน
ナイスアシスト。
ว้าว โล่งๆอย่างนี้ขอเลยแล้วกันครับ เอาล่ะทำยังไงครับลูกนี้ มิยางิส่งไป ดูเขาว่าดังเก็บได้สวย โอ้โหซากุเยี่ยมมากๆมันจริงๆครับแม่ ปิดกล้องก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับแม่ไม่ใช่ว่าเปิด ปิดก็ลุ้นเหมือนกันครับ โอ้ผ่านจริงๆเกมนี้ ก็ เป็นราชา steal นะเฮ้ยผมก็ steal ได้เยอะใช้ได้อยู่นะทุกคนไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะ เรียบร้อยก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกันเล่นจนคะแนน18 กว่าทุกคนเลยนะครับ แหม ทั้งฟุกุดะทั้งซากุช่วยกัน rebound ไปซากุเล่นดีนะตบตอนท้ายหล่อจริงๆนะครับก็ ดีใจได้เล่นด้วยนะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับทุกคนคลิปอัดสดผมอัดสดได้เพราะว่ามันไม่ได้เปิดกล้องมันก็ มีจังหวะที่ผม ปิดไฟเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็บางทีมันอัดได้นะถ้าใครเม้นบอกผมหน่อยแล้วกันว่าชอบแนวนี้หรือเปล่านะครับคือไม่ได้เปิดกล้องแต่ว่ายังได้ดูอัดสดอยู่ ถ้าจะดูเปิดกล้องตลอดอย่างเงี้ยบางทีมันจะไม่ได้อัดสดไงแต่ถ้าอยากดูอย่างเนี้ยผมจะอัดสดได้บ่อยนะครับ ซึ่งคุณฟูจิมะผมใส่อันนี้นะเป็น middle block นะแต่ผมก็ไม่ได้บล็อกเลยนะครับแต่ยัง steal ได้อยู่นะด้วยความเป็นฟูจิมะของเขานะครับแต่ไอ้2แต้มเนี่ยมันมีไม่ลงอยู่อะ ก็แอบเซ็งนิดนึงนะแต่มันก็ไม่เป็นไรเราก็ใส่ยิงมาเยอะแล้วนะครับ ใส่ยิงมาเยอะแล้วจริงๆอาจจะ เปลี่ยนมาใส่ สตาร์ไพ่ตายน่าจะแม่นสุดแล้วนะแต่ ก็อยากใส่รูน steel นะทุกคนเพราะฉะนั้นรูนนี้แหละสนุกดีครับ ใครชอบไม่ชอบไงก็เม้นบอกด้วยนะอย่าลืมแล้วก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคน